สวัสดีครับผมอยู่กับมังกรเช่นเคย ตอนนี้เซิร์ฟตัวนั้นมันหายนะครับท่านผู้ชมผมก็ มาเอาตรงไหน มันก็หาไม่เจอ เซิร์ฟที่ผมไม่ได้สร้างนะคะ ผมก็เลยไปสร้าง ผมจะเอา เอายังไง อ๋อผมจะเอา โลเกียงอมตะการสร้างบ้านนะครับ นะครับผม
สี่ หนึ่งหมดเวลาคุณต้องเลือกแล้ว
เสียโลเกียงนะครับผม โลเกียงนะครับผม
รีบเลย
โลเกียงนะครับท่านผู้ชม
สรุปแล้วหนูก็ได้ลูกโป่ง ไปจ่ายตังค์ถือลูกโป่งค่ะแต่ว่ามองอย่างอื่น งั้นภารกิจเราก็สำเร็จแล้วก็ซื้อของคนละหนึ่งชิ้น
อนุบาล ประถม
อืม ตีตีดีดีตีดีดี ผมก็กันกำลังจะเข้าเกมใหม่ครับนะครับท่านผู้ชม กาว่าได้ไหมครับปากกากีแพ้ เฮ้ ครับผมก็เข้าอยู่นะครับท่านผู้ชม เว้ เฮ้ น้ำในมันจะเข้าในนี้ครับใช่ไหมครับท่านผู้ชม ใช่ไหมอ่ะท่านผู้ชม งานเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมเราคือเรื่อง นี่ครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม นี่ เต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  เตเต เต เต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  เอาอะไรเดียวครับท่านผู้ชม บอถูกเลย แต่มีทุกครับ ขอผิด อะไรเนี่ยครับผมไม่ถนัดพิมพ์นะครับท่านผู้ชม อะไรไม่พิมพ์ โอ้ไม่ท้องเลย ผมเอาสีแดง ที่ข้างบ้านประเทศไทย สีน้ำเงินตัวไหนวะ ตัวนี้ก็ได้สีน้ำเงินสีแดง ขาว นี่ นั่นน่ะ ครับผมเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ขั้นตอนแรกใส่สี สี นี่ก่อนนะครับ กดกดกด ติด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 นี่ครับท่านผู้ชม น้ำสีขาวดิสีขาวก่อน แล้วก็สีน้ำเงินสองชั้นนะครับ ผักดีทหารนี้ โอ้ย เอาเกยเกยเกยครับท่านผู้ชม ทำไมมันทุบยากจังเนี่ย
ทำไมเดี๋ยวนี้หน้าหมอง ฮะ
ก็เสร็จทำเสร็จแล้วครับ
ไปไหน
ก็สีขาวต่อไป
แล้วไปมานอนตรงนี้
ทำประเทศไทย
แล้วง่วงครับ
มาประเทศไทย
นอนสามวันไม่นอนเลยเหรอ บ้า อย่าเพิ่งนอนมานี่ก่อน ฮะ เอาเคเบอร์รี่ไปทาก่อน นี่เขาไม่ได้มาขายของนะเนี่ยมันช่วยจริงๆ ถ้าไปอ่ะ
ผมจะทำประเทศไทย
ไม่ได้รับการบำรุงจากเคเบอรี่ไปจะหน้าโทรมเข้าใจไหม
นี่ประเทศไทยของพ่อมะ มันอยู่ประเทศไทยครับท่านผู้ชม
ใช่ ทาก่อน ทาเลย ไหนดูซิมีสรรพคุณอะไรบ้างบอกเขาไป
นี่ผมซื้อมังกรนะครับท่านผู้ชม
ลืมได้ยังไง
ผมซื้อ จากบ้านบนนี้ ทำไม่ทำประเทศไทยนะครับ
เด็กที่โต
ก็ทำล่างทำประเทศไทย
วันนี้ผมมีรายการใหม่พ่อบ้านแคสเกมนะเพราะว่า
โอ้ย ทุบไปแล้ว
จุดเล่นเกม
ทุบไปแล้วทุบไปแล้ว
หลายคนก็หาว่าเกมนี้เป็นเกม
โอ้ยทุบไปแล้วทุบไปแล้ว
อนาคตของเรา
เขียว
บ้านเนี้ยผมออกแบบมาเพื่ออนาคตนะแต่จำลองแบบส่งให้ช่างทำจริง คุณดูถูกกันเกินไปแล้วคือผมสร้างหน้าตายต้องห้านาทีมันก็ไม่ได้ง่ายนะคือคนอื่นอะสร้างห้าชั่วโมงยังไม่เสร็จเลยคือผมมีหัวศิลป์ไง อย่าดูถูกกัน
นี่ แค่นี้ก็พอละ
เมื่อกี้ โทรหาพ่อครับพ่อผมบอกว่าพ่อผมขึ้นโคแล้วแต่ว่าสร้างไม่ได้เพราะมันเฮี้ยนคือช่างที่มาทำบ้านอยู่แบบก็มาดีครับถ้าไม่กลัวหรอกเดี๋ยวดูนะคนป่า
โอ้ ห้าห้าสิบอันนั้นแล้วครับ แล้วก็
บอกปัญญาอ่อน
ก็แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวรู้กัน
มัน มันยากครับ
แต่งตัวดีๆนะ
แล้วคลิปอื่นผมสร้างใหม่ไปกันเลย
พ่อผมไลน์มาบอกว่าจะมาเตรียมตัวให้ดี
บาย